ติดห้องติดนอนการนอนการหยังไอ้นกต่อเลยครับไอ้นกเป็นยังไงครับการทำงานตั้งแต่เห็นบทนี่เป็นยังขึ้นเล่น
ตั้งแต่เห็นบท
แมน
ตั้งแต่เห็นบทเป็นยังคือเล่นคือผมจะบอกเลยว่ามือหนึ่งอ่ะเมื่อตั้งแต่เมื่อนั้นเลยที่ผมได้ยินว่าผมจะได้ถ่ายหนังเนาะ
ครับ
ผมตื่นขึ้นมาเลย แปรงฟันก่อน แปรงฟันปั๊บแล้วผมคือผมมันมีรถไอ้รถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์ไง
จะได้กันยาวกูนี่เอายาวอยู่แล้วเอาต่อเลย พอตามมาครึ่งชั่วโมงบักควยเนี่ยเอาคงชั่วโมงเข้าไปเลย
นี่แหละครับ รู้ทันกัน เหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าคนนี้ก็ เลิกทั้งสองแล้วเลิกที่จะเป็นแบบนั้นนะ
บ่เสียครับต้อง
อ่ะครั้งแรกที่เห็นบทใช่ไหมครับ
ครับผม
การรู้สึกว่า ก็ต้องขอบคุณผู้กำกับด้วยนะครับขอบคุณพี่สิงห์ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนขอบคุณพี่ก้องครับ ก็ที่ให้โอกาสนุกได้แสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ท่าแร่ยูไนเต็ดนะครับเห็นบทก็ดีใจมากเพราะว่ามันเป็นบทที่ เป็นตัวนุกเลยคือเป็นตัวนุกเต็มๆเลยแล้วก็เป็นหนังเกี่ยวกับฟุตบอลด้วยแล้วก็นุกก็เตะบอลตลอดอยู่แล้วมันก็สิบ่ได้อิหยังมากมาย
ครับผม
การเตะบอลก็ปกติอยู่แล้วเขาเตะเคยเตะแล้วแล้วเขามาเล่นมันก็เลยเป็นรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ มาก
เราหูซึกจังไหนครับที่ได้เล่นกับบักคุ้ยนี่ครับ เล่นกับพี่ก้องครับเล่นกับพี่ก้องเนี่ย เป็นเรื่องแรกแม่นบ่ครับที่ได้เล่นน้ำกัน เรื่อง
แมนครับแมนครับอันนี้คือเรื่องแรกแต่ว่าในชีวิตจริงกับมีหลายเรื่อง
อ๋อ น่าจะหนังชีวิตนะ
ครับ จริงๆแล้วพี่ FC ทุกคนอาจจะเห็นพี่ก้องทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละอาจจะเห็นพี่ก้องในสื่อออนไลน์ ในสื่อออนไลน์ในโลกออนไลน์ในช่อง หน้าจอโทรทัศน์อะไรเงี้ยอาจจะเห็นเขาเป็นคนเกรี้ยวกราดอาจจะเห็นเขาเป็นคนที่พูดไม่เพราะอาจจะเห็นเขาเป็นคนที่ดื้อมากแต่จริงๆแล้ว เหมือนที่ผมพูดมาเมื่อกี้เลย ไม่จริง
บักควยเอ้ย
ครับจริงๆแล้วพี่ก้องเป็นพลังบวกมากๆเลยทุกคนรู้ไหม พี่ก้องเป็นพลังบวก โอ้ย
อีหยังนี่
ครับพี่ก้องเป็นพลังบวกมากแล้วก็เป็น แบบอย่างให้ดีให้กับน้องๆ
แมนครับผมเห็นบวกกับเมียดู ตอนแรกก็ได้
บวกหมายถึงบวก ตบตีกัน
อ่ะบอครับผู้ใดที่ไปตบตีกันเนาะครับเนาะ
แล้วเห็นเขาบวกแบบไหนครับ
อ่ะบวกแบบเสียงดังๆครับ
ครับก็ดีใจพี่ก้องก็เปรียบเสมือน
ครับ
ไอดอลของนกไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เป็นการแสดงแล้วก็เป็นการใช้ชีวิตพี่ก้องก็เป็นอีกหนึ่งไอดอลแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมเล่นกับพี่ชายคนนี้
มาเว้ไหนมาเนี่ยมาตั้งรับมาเน
ไม่รับซะด้วย
ตักกันเลย
ไม่รับกันซะด้วยไม่รับกันซะด้วย
เข้าลงพรุ่งนี้นะครับ
ครับเข้าลงนี้ฝากด้วยเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์
ครับ
อีกหนึ่งการแสดงที่นุกตั้งใจทำมากแล้วก็คูความอดทนสูงมากตากแดดตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยกับรวมกับ
ตากฝนเตะเพราะ
FC ทุกคนใช่ครับตากฝนเตะ
ผมนี่ตากฝนกับตุ๊กธนดลได้
เพราะว่า วันนั้นผมเห็นพี่มาด้วย
บ้านเฮน่ะโอ้ย
วันนั้นผมเห็นพี่ผมเจอพี่อยู่เมืองทองหรือเปล่า
ไม่เห็นผมเลย
ฮะ
อยู่ทะเลแล้วก็อยู่ร้อยเอ็ด
โอเค ไม่หาไม่ต้องเล่นเนาะ
ไม่หาไม่ต้องเป็นโอ้แต่ว่า
วันนั้นผมเห็นพี่ด้วย
แล้วมาแล้วออก
วันฝนตก
ไม่ถึง3 วิครับผมออกในจอพี่นกว้าขัดขนาดผู้กำกับก็ได้อ่ะไม่เป็นไรครับอันนี้ก็เป็น
ครับผม
ความรู้สึกของนุ๊กธนดลคนโก้นะครับก็อยากให้ฝากติดตามผลงานทั้งภาพยนตร์ทั้งละครมีไหม
ครับ ครับ ละครตอนนี้กำลังจะมีครับน่าจะช่วงปีหน้า
ถ้าเขาจ้างถ้าเขาไม่จ้างก็ไม่มี
มี
มีแล้วนะครับแล้วก็ผลงานเพลง
ก็มีผลงานเพลงที่ผลงานเพลงก็มาเรื่อยๆ
มีเพลงตัวเองไหมฮะหรือร้องแต่เพลงเขา
มีครับพี่มีครับ ต่อจากนี้คุณจะเอาเพลงตัวเองมาร้องทุกคอนเสิร์ต
cover แต่เขาเนาะ
มีทั้งเพลง cover ด้วยเพลง
ครับ
cover ก็หลายๆเพลงแล้วก็เพลงตัวเองก็โอ้ตอนนี้น่าจะ6 7 8 9 10 11 12 13 14อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผมร้องไป
อันนี้เมีย
ไม่รับอีกแล้ว ไม่รับผมอีกแล้ว
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ได้ล้อเล่นนะ
เฮ้ย ดูที่เรื่องเขาพูดอย่างเงี้ย เขาพูดอย่างเงี้ย
อันนี้ล้อเล่นล้อเล่นโอ้ตายแฟนคลับที่นุกยังทำร้ายโหดนะฮะตอนนี้วันนี้พวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่นุกธนดลนี่เป็นคนจังหวัดไหนนะ
ครับ จริงๆอ่ะตอนนี้ผมอยู่ขอนแก่นแต่จริงๆแล้วพี่
สระบุรีหรืออะไรป่ะ
ผมเกิดไหนนะ ผมเกิดสระบุรีครับ
คุณบอกว่าเราชัดนะครับ
ผมเกิดสระบุรีผมเกิดสระบุรีแล้วขึ้นประมาณ ผมอยู่อนุบาล3พ่อผมได้ย้ายมาอยู่ขอนแก่นปั๊บผมเลยมาเข้าเรียนขอนแก่นแล้วผมก็โตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็เลยอยู่ขอนแก่น
ตอนเกิดเดินได้7 9
ฮะ
ตอนเกิดเดินได้7 9ไม่ใช่
เราสองคนนี่ต้องไปหัดเล่นมุกกันก่อน
แป๊กตลอดเลยนะครับก็ขอขอบคุณนุกธนดล
ครับขอบคุณครับพี่
คนโก้ครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเราจะได้ไปสัมภาษณ์ต่อขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวไปเล่นมุกแบบนี้กับใครนะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอเคครับได้ถ่ายเลยครับผม
ถ่ายใดๆก็ได้ให้ผมหล่อกว่า
2 3เรียบร้อยครับทั้งสองคนครับ
จะเป็นเอาไอ้สั้นไหมล่ะ
ไม่แล้ว
2 3
หอมแก้มหอมแก้ม
โอเค โอเค โอเคโอเค
เฮ้ย
เดี๋ยว